ก็วันนี้นะครับศิลปินของเรานะครับมีมาจำหน่ายด้วยนะครับ
สวัสดีจ้า ตอนนี้สาวภูพานก็อยู่ที่งาน อีสานเขียวจังหวัดขอนแก่นจ้า วันนี้สาวภูพานกับคุณอามาขายเนื้อโคขุนโพนยางคำกับพี่สาวค่ะ
สวัสดีครับ ขอนแก่นร้อนมาก
ไปค่ะคุณอัน เราก็เข้าไปทำหน้าที่ของเราอยู่ในงานกันจ้า
ก็คือมาเร่งด่วนมากสาวภูพานดูเกิบ
<laughs>
<laughs> ด่วนไม่ด่วนดูรองเท้าครับ ดาวเทียม ฟาสงานคาราคักแถวสาวภูพาน
นี่เราต้องมีสายอันนี้ด้วยนะ ถึงจะเข้างานได้เนาะตอนนี้เราเข้ามาภายในงานแล้ว แต่ว่าต้องเดินไปหาก่อนว่าร้านพี่อยู่ตรงไหน
ตอนนี้เรามาถึงประมาณบ่ายสองเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะคุณอันร้อนมาก
ใช่เรามาจากสกลก็ประมาณตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า หลงเนาะเราไปปักหมุดไปเขื่อนอุบลรัตน์
ใช่ค่ะ
หน้าเขื่อน ที่จริงงานเขาจัดอยู่หลังเขื่อน ก็เลยเสียเวลาไปเกือบสองชั่วโมงเลยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะเพื่อจะอ้อมกลับมา
ใช่เพราะว่าทางมันเล็กด้วยครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ป๊าดจุดนี้เป็นจุดลานกลางเต็นท์อยู่ในอะไรนี่ต้นพุทรา
เออต้นมะกะทันเนาะสาวพาน
<laughs>
บรรยากาศดีมากนะครับ
อู้ บรรยากาศดีมากคุณอัน คนเยอะมากเลยนะนี่
ตอนนี้เราเดินมาที่งานแล้วเนาะสาวพานเนาะ
ใช่ค่ะคุณอันแต่ว่ายังไม่เห็นร้านพี่ที่ขายโคขุนเลยค่ะ <laughs> เราจะเจอไหมเพราะว่างานใหญ่มากเลยนะกว้างมากแล้วก็ร้านค้านี่มีมีทุกมุมเลยนะในงานเนี่ยนะ คุณอันเจอแล้วค่ะ นี่ร้านอยู่ตรงจุดนี้ โอ้โหเดินรอบงานกว่าจะเจอ <laughs> นี่ไง อันนี้จะเป็นทีมงานเน้น เน้นอะไรนะเน้นเที่ยวไม่เน้นขาย
โอ้เนื้อโคขุน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะ ปิดอาทิตย์เปิด
โอ้
ไม่ใส่แบบ ไม่เห็นนะ ไปไปเอาร้านในโบนู่น
จุดนี้จ้าเป็นจุดกางเต็นท์ของเราตอนเย็นนี้ คุณอัน เราทำไมได้วิวดีจังเลย อุ้ย นั่น อิชิตันไง นั่นไงเห็นไหมนะ ขี่รถนะ
เอ้า ไปไหนกันแล้วล่ะ
โอ้นี่เหนื่อยมากเลย มาถึงก็รีบมาหากันเลย
ทำไม่หยุดเลยเหรอคะพี่ <laughs> ขายดีมาก
ได้อยู่
ป๊าด คุณอันมาใกล้ๆค่ะมาใกล้ๆมาดูสีสันส้มตำร้านนี้ เป็นยังไงล่ะ น่าทานไหมล่ะ ดูจากแม่ค้าแล้วจ้า
ไม่ค่ะไปแต่งหน้าซ้ำมือนี่
<laughs> แซ่บตั้งแต่แม่ค้าแล้วจ้า
เออดอกอันนี้สิบห้าเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค
อืม วัยรุ่นอีสาน
สิบบาทจ้า
อืม
นี่ค่ะ
เลิศมาก
แล้วใส่ถุงให้
พี่ไม่ต้องใส่ถุงหรอกเปลือง
เด็กๆเขาไปไหนกันเนี่ย
เอาไปร้านด้วยล่ะ
เด็กๆพี่อ่ะ เด็กๆพี่อ่ะไปร้านพี่เหรอ มาพี่ก็ไม่
ไม่ไม่เขาเขาเดินไปทางข้างหลัง
อ๋อ ไม่ไปดูเลย
ว้าวได้กินปลาร้า
ค่ะหมูกรอบของแค่นั้นเลยจ้า
อือหือ
กรอบ
กรอบตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วพี่
แซ่บมาก
กรอบใช่ไหมล่ะ
ไปเราไปกินข้าวรองท้องกัน กินข้าวเสร็จเราก็พร้อมที่จะทำงานจ้า โอ้โหคุณอันเดินกลับมาคนเต็มร้านเลยค่ะ ป๊าดต่อแถวซื้อเลยจ้า
เที่ยงนะครับก็ทำการแสดงอยู่ในเช่นเดียวกันนะครับ กับน้องซุปเปอร์โนวานะครับเวทีนู้น มาร่วมสนุกกันได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ เลือกเลยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ากล่องหกลูกห้าสิบนะคะ
ข้าวเหนียวมีมีร้านยายค่ะ ร้านไข่ปิ้งนะคะ แถมค่ะ
โอ้ยครับอันนี้มีนี่แถมด้วยเอ่อโมมี่นะครับ
ก็ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่อ่าอำเภอภูเวียงนะครับ เมื่อคืนนะครับเรา ไม่ได้ถ่ายให้ชมเนาะเพราะว่าคือในงานอีสานเขียวนะจะมีสองเวทีครับก็คือเขาเปิดเพลงดังมากนะครับก็เลยถ่ายให้ชมแค่บรรยากาศตอนที่เราขายของเนาะคืนแรกนะครับเราไปนอนอ่างานงานเลิกนาตีสองคืนที่สองนี่คือ ทั้งวันทั้งคืนนะครับจนถึงเที่ยงของวันเนี้ยตอนนี้เขายังไม่เลิกเลยนะครับตอนนี้นะ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาที่กางเต็นท์แล้วก็ทำกับข้าวกินนะครับผม
ตอนนี้สาวภูพานกับคุณอันก็ได้ที่ทำกับข้าวเที่ยงแล้ว วิวสวยมากเลย เห็นภูเขาไกลๆนู่นเนาะคุณอันเพื่อนก็กำลังทำกับข้าวเนาะ นี่อ่ะ คุณอันกับข้าวเที่ยงเราได้อะไรคะ
ผัดหมี่โคราชครับ
ว้าว นี่ใช่ไหม
ใช่ ได้มาจากงานอีสานเขียว เพราะว่าเขาเปิดร้านอยู่ข้างๆ แล้วได้ชิมโอ้อร่อยติดใจก็เลยซื้อเป็นแบบ สำเร็จมา แกบอกผัดง่าย
อันนี้ก็คะน้าที่เราถือมาตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดเนาะคุณอันเนาะ
ใช่สองวันที่แล้ว
แต่ก็ยังยังกินได้อยู่
ความหมายคือเราไม่ได้ใส่น้ำแข็งนั่นแหละ
<laughs> แล้วก็อากาศร้อนเนาะที่ขอนแก่นเนาะคุณอันเนาะ
ใช่ครับ
อืม เติมพลังก่อนที่จะเดินทางต่อ
ใช่ ตอนนี้เรามาจอดอยู่ที่เถียงนาคุณแม่คุณแม่เพื่อนกำลังเก็บมะขามอยู่แม่ก็ใจดี
ใช่
บอกว่าอ่าจอดนั่งกินข้าวได้เลย
อืมเดี๋ยวไปทักทายคุณแม่ก่อนนะ โอ้โห นี่คุณแม่เพิ่นก็กำลังเก็บมะขาม <laughs> เฮ็ดคนเดียวเนาะจ้ะแม่งอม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 อยู่
จ้ะ บ่ดีเด่น
อืม
มันงามันหัก
อ๋อ
งามันหักมันได้น้อยบ่ดีนอนบ่ดี
จ้ะแม่ ปกตินี่ มันดกคือนี่อยู่บ่แม่ ทุกปีอยู่บ่
ดกมันบาทีเป็นไปแล้ว
อือ
มันบ่ได้เลยเนี่ย
<laughs>
ตั้นลงถิ่นซื่อ
แกะเม็ดโลละ
โลละร้อยเขาว่าแกเม็ดเขาให้โลละร้อย
ร้อยเนาะแม่ ถ้าบ่เอาเม็ดออกโลละสี่สิบ
โลละยี่สิบ
โลละยี่สิบอ๋อ
อืม
ห่างกันหลายเติบเนาะ
แม่
ของแม่แกะเม็ดอยู่บ่นี่
บ่
อืม โลละร้อยแพงอยู่เดะแกะเม็ดเนาะ
เขาว่าโลละร้อยแกเม็ด เขาซื้อไปต้อนพี่น้องเขา
อ๋อ
กินยังคนเขาเลยให้โลละร้อย ไม่ว่าได้เฮ็ด
แม่เพิ่นก็เก็บใส่ ถังแล้วก็กลับไปแกะอยู่ที่บ้านเนาะ อันนี้ใส่กระสอบเรียบร้อยแล้ว อืม เต็มหมดเลย เนี่ย อันนี้อีกกระสอบหนึ่ง แม่ใจดีมากเลย ให้เราจอดรถทำกับข้าวกินแล้วก็มีห้องน้ำให้ด้วยเนาะ ให้เข้าห้องน้ำ ออกทริปทีไรเนี่ย มีเชฟประจำตัวสาวภูพาน
อืม
<laughs> คุณอ่านก็คือไม่ต้องปรุงอะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใส่แต่น้ำเปล่าแค่นั้น
อืม
พอนี้ทำมาเข้มข้นแล้ว ตามจริงก็ผัดกระเทียมกับหมูอย่างเงี้ยผัดเนื้อหรือกุ้งก็ได้แล้วก็เทนี้ลง แล้วก็เทน้ำลง ทำง่ายๆไม่ต้องแช่เส้นไม่ต้องล้างเส้น
แต่พี่เขาขายดีมากเลยเนาะคุณอัน
ใช่ครับ
อยู่ในงานนะ ปกติพี่เขาก็เปิดร้านอยู่ที่บ้านเพื่อนบอกนะคะ
ขึ้นมาจากพิมาย
อืม
อำเภอพิมาย
อันนี้เพื่อนเพิ่งเคยออกทริปครั้งแรกเพื่อนบอกค่ะ
นี่เผื่ออยากชิมหมี่นพเก้า
อ่ะเบอร์โทรฝากไว้ด้วยเนาะนี่ ศูนย์เก้าสามเก้าห้าเก้าสามสองสามห้า สองร้อยกรัมถือว่าเยอะอยู่นะคุณอัน
ใช่อันนี้มันตกสามสิบห้าบาทสามห่อร้อย
อืม
แค่แค่นี้ครับแล้วก็เติมน้ำไปแล้วก็เอาเส้นลงแล้วก็ รอให้มันแห้งก็ได้ก็กินได้
รับรองเส้นเหนียวนุ่มแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราชิมมาแล้วเนาะคุณอัน
ใช่
ขนาดแบบ ซื้อวันนี้แล้วก็กินพรุ่งนี้อย่างเงี้ย
ก็ยังอร่อยเนาะ
ก็ยังอร่อย อืม
เนี่ยเดี๋ยวรอมันแห้งลงไปก็อร่อยละ
ว้าว เรียบร้อยแล้วคุณอัน
แมนจ้า เสร็จเรียบร้อย
อืม
อืม ซองเดียวก็พอว่าจะเอาสองซอง
<laughs>
นี่อุ้ย
ป๊าด เป็นตาแซ่บมากเลย
ใช่ ถ้ามีหมูมีกุ้งนี่คือ โอ้โห เปิดร้านขายได้เลยนะเนี่ย
<laughs>
มาครับผม กินข้าวรองท้องก่อนเดินทางขึ้นไป กางเต็นท์นะครับ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงเนาะ คลิปนี้ว่าจะทำกับข้าวตอนเช้าผัดมันเสียงดังเนาะสาวพันเนาะ
ใช่ค่ะคุณอัน
เสียงดังก็เลยทำทำกับข้าวได้อยู่ แต่จะคุยกันไม่รู้เรื่อง จะถ่ายคลิปไม่รู้เรื่องครับ ก็เลย เลือกที่จะออกมาทำกับข้าวข้างนอกกินนะครับผม แม่มาเด้อกินข้าวครับ
มากินข้าวน้ำกันจ้ะแม่
<laughs> เดี๋ยวเราก็ลองท้องก่อน เดี๋ยวขึ้นไปทำกับข้าวที่ที่กางเต็นท์เนาะ ก็คืนนี้ ก็จะนอนพักผ่อนครับ ไม่มีอะไรมากเพราะว่า เราไม่ได้นอนเต็มอิ่มมาสองคืนแล้วเนาะ
สมองเราก็ทำงานได้ไม่เต็มที่
อืมอร่อยนะเนี่ย อร่อยมากครับไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ อืม ห่อหนึ่งกินสองคนจะหมดไม่ได้ทั้งวัน
น่าจะไม่หมดนะ
<sighs> แต่ผมนั่งอยู่เนี่ยผมเห็นรถที่เขาขึ้นไปกางเต็นท์ข้างบนน่าจะเยอะอยู่ครับ เขาน่าจะมาจากงานเมื่อคืนนี้ด้วยเนาะเมื่อคืนนี้คนน่าจะ หมื่นกว่าหมื่นห้าหมื่นหกเลยนะครับ อยู่ที่งานนะ เราก็เลยมารับจ็อบด้วยนะครับหาค่าน้ำมัน <laughs> และผมก็จะได้มาถ่ายคลิปนะครับผมตอนนี้กะว่าจะไปถ่ายคลิปที่ ไง ข้างบนไข่เราจะมีที่ กางเต็นท์นะสาวพัน
นั่นแหละเขาเพิ่งออกมาจากงานนั่นนะคุณอัน
อืมเขาไหลมาคือเขาไหลมาติดปะเรารีบกินแล้วก็รีบขึ้นไปเรา คือผมตั้งใจว่าผมจะเลยไปถ่ายคลิปที่ภูผาม่านครับผม ภูผาม่านก็น่าจะไม่ไกลประมาณร้อยโลนี่มั้ง
อืม สาวภูพานนะอยากไปมากเลยนะคุณอันภูผาม่านนะ สาวภูพานเห็นเขาเอาลงในแอป TikTok
อืม
แค่แบบวิว นิดหน่อยนะ แต่สวยมากเลยนะ
ใช่สวยมาก เป็นภูเป็นภูเขาหินปูนครับ
วิวสวยมาก ใช่ค่ะ คลิปนี้สาวภูพานกับคุณอันก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าเจอกันที่ลานกลางเต็นท์ตาดฟ้า อุทยานแห่งชาติภูเวียงจ้า
สวัสดีครับฝากติดตามอาร์ตคนลงป่าด้วยนะครับ
แล้วพบกันครับผม
ครับผม